ข่าวดีสำหรับแฟนๆ ของ Redmi มีข้อมูลลือเกี่ยวกับ Redmi K90 Ultra ที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นรุ่นที่มีกำลังการประมวลผลที่แรงกว่าเดิมมากๆ Redmi จีนเพิ่งเปิดตัว Redmi K90 และ K90 Pro Max ที่มาพร้อมสเปคที่น่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับการใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek และเสียงจากระบบเสียงขั้นสูงของ Bose ดูเหมือนว่ารุ่น K90 Ultra จะเป็นรุ่นที่ 3 ในตระกูลนี้ Digital Chat Station เปิดเผยว่า K90 Ultra อาจมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล MediaTek Dimensity 9500 ซึ่งแตกต่างจากรุ่น K90 Pro Max ที่ใช้ Snapdragon 8 Elite Gen 5 หน้าจอของรุ่นนี้คาดว่าจะเป็น LTPS OLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด 1 5K พร้อมกับอัตราการ refresh ถึง 165 Hz และรองรับการสแกนลายนิ้วมือ Ultrasonic ตัวเครื่องมีการออกแบบมุมโค้งและขอบวัสดุโลหะ นอกจากนี้มันยังมีมาตรฐานที่สามารถทนทานน้ำและฝุ่นได้ดี และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่อาจมีความจุถึง 8,000 mAh ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Redmi K90 Ultra ยังไม่มากนัก แต่สิ่งที่รู้ได้คือมันจะมีอัตราการ refresh สูงกว่ารุ่น Pro Max ใช้ชิปต่างกัน และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่า ซึ่งคาดว่าข้อมูลจะลือออกมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2026 แต่ที่น่าสนใจคือจะเป็นเพียงการอัปเกรดเล็กน้อยจากรุ่น Pro Max หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในตระกูล Redmi K90 คุณคิดว่าอะไรจะเป็นจุดขายของรุ่น Ultra นี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นเลย